จะตามโดยไม่ถอดแมสนะฮะ เออกินไปก็ถอด
ทางครัวนาเกลือมีการปรับกลยุทธ์ยังไงบ้าง
ครับสำหรับกลยุทธ์ตอนนี้นะฮะเราเราต้องเน้นขายอาหารที่ราคาถูกนะฮะให้เข้าถึง เข้าถึงในภาวะแบบนี้นะฮะทุกคนจำกัดในการใช้เงินนะครับทางครัวนาเกลือเรานำเสนอเมนูข้าวแกงนะสไตล์ไทยๆนะครับ สามสิบ บาทก็อิ่มอร่อยได้นะครับเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับ นอกจากข้าวแกงแล้วยังเรายังมีเมนู main course อีกนะฮะ สำหรับเป็นเมนูสำหรับครอบครัวนะฮะ แต่จริงๆแล้วนี่เราเน้นเราเน้นบรรยากาศนะฮะดูบรรยากาศนะฮะปราสาทสัจธรรมนะครับ อยากอยากให้เข้ามาครัวนาเกลือนะครับอยากให้เข้ามานั่งชมบรรยากาศนะฮะทานข้าวแกงไปด้วยชมบรรยากาศไปด้วยนะครับบรรยากาศร้านอาหารเรือนไทยนะฮะ ครับ
ครับผมจะพบเมนูของเรานี้จะเป็น อะไรบ้างครับ เปิดบริการกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ครับ ในส่วนของข้าวแกงนะครับ สิบโมง สิบโมงเช้าถึงบ่ายหนึ่งนะฮะ มีให้บริการทุกวันนะครับ ก็เป็นเมนูเป็นเมนูพื้นบ้านที่หาได้ในละแวกละแวกนี้นะฮะ เราจะเน้นวัตถุดิบพื้นบ้านที่หาได้ง่ายๆในละแวกนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของ การให้บริการปกติเนี่ยเราเปิดแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะฮะ ให้บริการทุกวันนะครับผม แต่ในส่วนของข้าวแกงเนี่ย สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายหนึ่งนะฮะ
เมนู signature ครับของทางร้าน
signature ของเราจริงๆ คือปลากระพงทอดราดน้ำปลาครับผม ที่ไหนก็มีฮะ แต่ที่นี่อร่อยกว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะฮะ แล้วก็มีปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะฮะ กุ้งทอดราดซอสมะขามครับผม เป็นเมนูขึ้นชื่อนะฮะ มาแล้วแนะนำให้สั่งนะครับ ที่ครัวนาเกลือของเรานะฮะ
ก็คือถ้าเกิดว่ามารับประทานที่นี่ก็สามารถจะ จะจะถ่ายรูป
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ บริเวณ area นี้นะฮะ จุดสี่เจ็ดเนี่ย viewpoint ตรงนี้ได้ทั้งนั้นนะครับ แค่มาใช้บริการร้านอาหารครัวนาเกลือเนี่ยถ่ายรูปได้เลยนะฮะ ครับผม
เราเปิดบริการทุกวันนะครับ
ให้บริการทุกวันครับผม แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ในส่วนของข้าวแกง สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายหนึ่งทุกวันครับผม
Signature ของทางร้านครับมีความแตกต่างจาก จากร้านอื่นยังไง
หนึ่งเลยครับ เราใช้ปลาตัวใหญ่ให้เนื้อเยอะนะฮะ ร้านร้านอื่นทั่วไปเนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกผ่าผีเสื้อนะฮะ ผ่าผีเสื้อคือจะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ของเราเป็น fish fillet ทำให้ทานง่ายนะครับ ทานง่ายในส่วนของซอสน้ำปลาของเราเนี่ยพิเศษจริงๆ คือเป็นสูตรของอาหารจีนนะฮะ ตรงนี้เราต้องขออุบสูตรไว้ก่อน อยากให้ลองมาชิมดูก่อนนะฮะ ทานคู่กับยำมะม่วงนะฮะ ทานคู่ยำมะม่วงรับรองอร่อยนะครับผม
เป็นสูตรความพิเศษของทางร้าน
ครับผมใช่ครับ